สวัสดีครับ วันนี้พ้อกับนายหัวแชนแนลแล้วครับ มื้อนี้นายหัวมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ถือว่ามาแนะนำกันเนาะครับผม หลายคนก็ฮู้แล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะยังบ่ฮู้นะครับ เพิ่งจะเข้ามาเบิ่งนะครับ เพิ่งจะเคยเข้ามาเบิ่งนะครับผม เบิ่งคลิปให้จบครับ แล้วไปเฮ็ดตาม เฮ็ดเป็นแน่นอนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม อันนี้ไก่ที่เราจุ่มน้ำแล้วนะครับ เอาไปลงแป้งครับผม อุปกรณ์ก็อาจจะเลอะเทอะแหน่เด้อครับผม เพราะว่าทอดหลายเตาแล้วครับ ตอนนี้เตาสุดท้ายแล้วนะครับผม พอเอาไปคลุกแป้งแล้วก็เอามาลงน้ำชุบเกล็ดไก่อีกรอบหนึ่งครับ แบบนี้นะครับผม ทอดง่ายๆครับ บ่ได้ยุ่งยากนะครับผม เด็กน้อยก็ทอดได้ครับผม อันนี้ให้ลูกชายทอดได้ครับเลย อันนี้ตักขึ้นก่อนครับ ตักขึ้นมาวางใส่ตะแกรงไว้ก่อนนะครับ ให้มันสะเด็ด ไก่สะเด็ดน้ำ ไก่ 10 โลนี่ใส่แป้งประมาณ 5 ถุงนะครับผม แต่ว่าเราต้องเทแป้งลงไปหลายๆก่อนนะครับ เพื่อให้แป้งท่วมไก่นะครับ เพื่อให้แป้งท่วมไก่ แป้งจะได้กรอบนะครับ ถ้าใส่แป้งหน่อยนี่แป้งจะแข็งกระด้าง แป้งจะบ่กรอบนะครับ บ่ต้องย้านเปลืองแป้งนะครับ แป้งที่เหลือเราร่อนเก็บไว้ได้ครับผม แต่ว่าน้ำชุบเกล็ดไก่นี่เก็บบ่ได้เด้อครับเด้อ ใส่แล้วต้องทิ้งครับผม เก็บไปใช้ต่อบ่ได้ครับผม เตานี้ก็ประมาณ 50 กว่าชิ้นมาแล้วครับผม เตานี้ เสร็จแล้วก็เอาไปลงแป้งอีกรอบครับ รอลงเตาครับผม อย่าเพิ่งคลุก ข้อสำคัญครับ อย่าเพิ่งคลุกไว้นะ อย่าคลุกไก่ไว้นะครับผม ถ้าคลุกทิ้งไว้นี่ แป้งแข็งแน่นอนครับ ต้องคลุกแป้งแล้วต้องลงเตาเลยนะครับ รอไว้จั่งซี้ก่อนครับ รอเตานั้นสุกก่อนนะครับผม รอเตานั้นสุกปุ๊บ ก็จั่งมาคลุกลงเตานะครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ต้องเตรียมเตาต่อไปไว้แบบนี้นะครับผม พอเตานี้สุกปุ๊บ เราก็คลุกเตานี้ลงเลยนะครับ เดี๋ยวเทแป้งลงไปอีกครับผม ให้ท่วมไก่ครับผม แบบนี้ครับ บ่ต้องย้านเปลืองแป้งนะครับเด้อ แป้งที่เหลือแล้วเราก็ร่อนเก็บไว้ใช้ได้อีกครับผม นี่นะครับ วิธีทอดก็ประมาณนี้แหละครับผม อันนี้เตาสุดท้ายแล้วครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ น้ำพวกนี้ก็ต้องเอาไปถิ่มครับผม เททิ้งล้างนะครับ นี่แหละครับ เป็นหยังผมจึงทอดไปจากบ้านนะครับผม นี่แหละครับ อุปกรณ์มันก็แบบนี้แหละครับ มันไปตลาดก็เลอะเทอะเนาะครับผม เทิงทอดเทิงขายนี่ก็อาจจะดูบ่ดีนะครับผม เวลาลูกค้ามาซื้อของ มือเราเปื้อนแป้ง เปื้อนเศษไอ้แป้งพวกนี้นะครับผม ไปจับสินค้าให้ลูกค้าก็ดูบ่ดีนะครับผม ก็เลยต้องทอดไปจากบ้านนะครับ ไปถึงตลาดก็เอาไปสะดุ้งน้ำมันนะครับผม ง่ายๆ นะครับผม บ่ต้องเลอะเทอะ บ่ต้องหยังครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในการทอดไก่ บ่ได้ยุ่งยากอิหยังครับผม หลังจากที่ไก่สุกแล้ว เราก็มาคลุกแป้ง เตรียมเอาลงเตาได้เลยครับผม ตอนนี้ให้ลูกชายทอดให้ครับ นี่ครับ วิธีคลุกแป้งครับ ใส่แป้งหลายๆ แบบนี้นะครับ กวาดแป้งเข้ามาหาไก่ก่อนนะครับ ก่อนที่มือเราสิไปสัมผัสไก่นะครับ เทคนิคขอเน้นตรงนี้นะครับ ต้องกวาดแป้งให้มันติดไก่ก่อนนะครับ ก่อนที่มือเราสิไปโดนไก่นะครับ อันนี้ก็เอาลงเตาเลยครับผม ข้อสำคัญเลยต้องแป้งหลายๆ เด้อครับผม ต้องใส่แป้งหลายๆ ครับ อย่าหวงแป้งครับ ถ้าหวงแป้งปุ๊บแป้งแข็งแน่นอนครับ แป้งแข็งกระด้างแน่นอนครับ อันนี้เหลืออีกสองเตาสุดท้ายนะครับ สำหรับการทอดในมื้อนี้ เตานี้ใส่ได้ประมาณ 50 ชิ้นนะครับผม น้ำมันก็เดือดประมาณนี้แหละครับผม 160 องศาครับ ครับ สำหรับน่องน้อยหรือว่าปีกบนไก่ก็ใช้เวลาทอด 10 นาทีนะครับผม พอได้จัก 5 นาทีก็มาขยับไก่นะครับ เขย่าไก่เพื่อบ่ให้ไก่มันติดกันนะครับ เพื่อให้ไก่สุกทั่วถึงนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลา 10 นาทีแล้วนะครับผม ก็มาเอาไก่ขึ้นครับ วิธีสังเกตไก่สุกก็ง่ายๆครับผมไก่เขาจะลอยตัวนะครับผมลอย ไก่จะเบาๆนะครับผม นี่นะครับไก่สุกแล้วครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผม ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเคล็ดลับดีๆบอกประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆได้ด้วยครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ